ไงคะ วันนั้นหานักลงทุนได้ไหมคะ
ไม่ได้นะคะ ไม่ได้อย่างแบบน่าแปลกมากเลยอะ
มันไม่น่าแปลกใจหรอกค่ะ สมัยเนี้ย คนเขาไม่ค่อยชอบลงทุนกับอะไรที่มันไม่พอ และที่มีความเสี่ยง นี่คุณเวเลยมาหาเงินกับคุณธีรกิจเหรอคะ
พูดตรงไปนะครับ คำถามก็ดูไม่สุภาพด้วยผมว่า ผมเป็นคนตามคุณเวเองครับ ผมอยากทำงานกับเขา ผมอยากลงทุนให้เขา ครีมเขาดีมากนะครับ ถ้าคุณได้ลองใช้ดูบ้าง
ไม่ใช้หรอกค่ะ คนอย่างกันน่ะไม่ชอบใช้อะไรอย่างนั้น แต่ก็ยินดีด้วยนะคะ ที่หานายทุนได้แล้ว ท่าทางว่าจะไปกันได้ด้วยดีซะด้วย
ดีแน่ครับ เชิญคุณกันรอกาแฟไปคนเดียวนะครับ ผมกับเวไม่ว่างคุยด้วย
นายธีรกิจเนี่ยมันกวนตีนใช้ได้นะ พูดจาอะไรไม่มีมารยาทเลย
น้อง น้องอะไปพูดยังไงกับเขาก่อน
พี่พริกไทย แหม อยากลงทุนจะไปได้ดี โห จะมีสักกี่ร้อยล้าน เดี๋ยวหนูถามคุณพ่อนะคะ ว่าเขาเป็นใครมีทุนเยอะแค่ไหน เช็คกับคุณพ่อแป๊บเดียวอะเดี๋ยวก็รู้
แล้วน้องอะจะไปยุ่งอะไรกับเขาขนาดนั้นเนี่ยฮะ
ก็หนูไม่ชอบไง แล้วถ้าคนอย่างหนูไม่ชอบก็จะไม่ปล่อยผ่าน ถ้ามันอวดดีอวดฉลาดอวดรวยกับหนูนะ อย่าให้เจอถ้าไม่มีจริงอะมันตายแน่ และอีกอย่างนะคะ ไม่เคยมีผู้ชายคนไหนหันหลังใส่หนู เข้าใจนะคะ